Zephaniah บทที่1วันแห่งพระพิโรธของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าซึ่งมาถึง Zephaniah บุตรคูชี ผู้เป็นบุตรเกดาลียา ผู้เป็นบุตรอามาริยา ผู้เป็นราชโอรสของเฮเซคียาในรัชกาลโยสิยา ราชโอรสของอาโมนกษัตริย์ของยูดาห์ พระเจ้าตรัสว่า เราจะกวาดทุกสิ่งทุกอย่างให้เกลี้ยงจากพื้นพิภพ พระเจ้าตรัสว่าเราจะกวาดมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานไปเสีย เราจะกวาดนกในอากาศไปเสียทั้งปลาในทะเลด้วย เราจะกวาดล้างคนอธรรมเราจะกำจัดมนุษยชาติเสียจากพื้นพิภพ เราจะเหยียดมือของเราออกต่อสู้ยูดาห์และต่อชาวเยรูซาเล็มทั้งมวล เราจะกำจัดเดนเหลือของพระบาอัลเสียจากสถานที่นี้ และกำจัดชื่อบรรดาปฏิมากรปุโรหิตเสีย กำจัดคนเหล่านั้นที่กราบลงบนดาดฟ้าหลังคาตึก เพื่อไหว้บริวารแห่งฟ้าสวรรค์ คนเหล่านั้นที่กราบลงสาบานต่อพระเจ้า แม้กระนั้นก็ยังสาบานโดยพระมิลโคม คนเหล่านั้นที่หันกลับจากการติดตามพระเจ้า ผู้มิได้แสวงหาพระเจ้าหรือทูลถามพระองค์ จงนิ่งสงบอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า เพราะว่าวันแห่งพระเจ้ามาใกล้แล้ว พระเจ้าทรงเตรียมเครื่องบูชา และทรงกระทำแขกของพระองค์ให้บริสุทธิ์ และในวันที่พระเจ้าทรงฆ่าบูชานั้น คือพระองค์ตรัสว่า เราจะลงโทษบรรดาเจ้านายและโอรสของกษัตริย์และบรรดาผู้ที่ตกแต่งตัวด้วยเครื่องแต่งกายต่างด้าว ในวันนั้นเราจะลงโทษทุกคนที่กระโดดข้ามธรณีประตู และบรรดาผู้ที่กระทำให้เรือนของนายเต็มไปด้วยความทารุณและการคดโกง พระเจ้าตรัสว่า ในวันนั้น จะได้ยินเสียงร้องจากประตูปลา และเสียงร่ำไห้จากแขวงสอง และเสียงโครมครามจากเนินเขา โอชาวตำบลครกจงร่ำไห้เถิด เพราะพ่อค้าทั้งปวงก็ไม่มีเหลือแล้ว ผู้ที่ช่างเงินค้าขาย ก็ถูกกำจัดเสร็จแล้ว คราวนั้นเราจะเอาตะเกียงส่องดูเยรูซาเล็มและเราจะลงโทษคนที่ปล่อยตัวดังตะกอนเหล้าองุ่นที่เกรอะไว้นาน ผู้ที่กล่าวในใจของตนว่า พระเจ้าจะไม่ทรงกระทำการดี และพระองค์ก็จะไม่ทรงกระทำการชั่ว ทรัพย์สิ่งของของเขาจะถูกปล้น และเรือนของเขาจะเริดร้าง ถึงเขาจะสร้างเรือน เขาก็จะไม่ได้อยู่ในเรือนนั้น ถึงเขาจะทำสวนองุ่น เขาก็จะไม่ได้ดื่มเหล้าองุ่นจากสวนนั้น วันสำคัญของพระเจ้าใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาและเร่งมาก เสียงแห่งวันของพระเจ้าก็ขมขื่น ผู้แกล้วกล้าจะร้องเสียงดังที่นั่น วันนั้นเป็นวันแห่งพระพิโรธ เป็นวันแห่งความทุกข์ใจ และเป็นวันระทม เป็นวันพินาศและวันเริดร้าง เป็นวันแห่งความมืดและความมืดครึ้ม เป็นวันที่มีเมฆและความมืดทึบ เป็นวันที่มีเสียงเขาสัตว์และวันโห่ร้อง ต่อเมืองทั้งหลายที่มีสันปราการและต่อป้อมสูง เราจะนำทุกภัยมาสู่มนุษย์ เขาจะได้เดินไปเหมือนคนตาบอด เพราะเขาได้กระทำบาปต่อพระเจ้า โลหิตของเขาจะถูกเทออกเหมือนฝุ่น และเนื้อของเขาจะถูกเทออกเหมือนมูลสัตว์ เงินหรือทองคำของเขาก็ดี จะไม่สามารถช่วยกู้เขาได้ ในวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้า พิภพทั้งสิ้นจะถูกเผาผลาญในไฟแห่งความหวงแหนของพระองค์ พระองค์จะทรงกระทำให้ชาวพื้นพิภพทั้งสิ้นถึงที่สุด ถึงที่สิ้นสุดอย่างกระทันหัน Zephaniah บทที่2ความพินาศของประชาชาติที่อยู่ล้อมรอบ โอประชาชาติที่ไร้ความอายเอ๋ย จงมากัน มาชุมนุมกัน ก่อนที่เจ้าจะถูกขับไล่ไป ดังแกลบที่ปลิว ก่อนที่พระพิโรธอันร้ายแรงแห่งพระเจ้าจะลงมาเหนือเจ้า ก่อนที่วันแห่งพระพิโรธของพระเจ้าจะลงมาเหนือเจ้า ทุกคนที่ใจถ่อมในแผ่นดินนี้ คือผู้ที่กระทำตามพระบัญชาของพระองค์ จงแสวงหาพระเจ้า จงแสวงหาความชอบธรรม แสวงหาความถ่อมใจ ชรอยเจ้าจะได้รับการกำบังในวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้า เพราะว่าเมืองกาซาจะถูกทอดทิ้ง และเมืองอัชเคโลนจะเป็นที่เริดร้าง ชาวเมืองอัชโดดจะถูกขับไล่ในเวลาเที่ยงวัน และเมืองเอโครนจะถูกถอนราก วิบัติแก่เจ้า ชาวเมืองชายทะเล เจ้าผู้เป็นประชาชาติเคเรที พระวจนะของพระเจ้ามีมากล่าวโทษเจ้า โอ คานาอัน แผ่นดินของคนฟิลิสเตีย เราจะทำลายเจ้า จนไม่มีชาวเมืองเหลือ โอชายทะเลเอ๋ย เจ้าจะเป็นลานหญ้า เป็นทุ่งหญ้าสำหรับผู้เลี้ยงแกะ และเป็นคอกสำหรับฝูงแพะแกะ ชายทะเลนั้นจะเป็นกรรมสิทธิ์ของพงศ์พันธุ์ยูดาห์ที่เหลืออยู่นั้น เขาจะหากินที่นั่น ครั้นถึงเวลาเย็น เขาจะนอนลงที่ในเหย้าเรือนทั้งหลายของอัชเคโลน เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเขาจะเอาพระทัยใส่เขา และให้เขากลับสู่สภาพเดิม เราได้ยินคำด่าของโมอับ และคำครหาของคนอาโมนแล้ว ซึ่งเขาด่าประชากรของเรา และอวดอ้างเรื่องเขตแดนของเขาทั้งหลาย พระเจ้าจอมโยธา พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่า เหตุฉะนี้เรามีชีวิตอยู่แน่ฉันใด โมอับจะกลายเป็นเหมือนเมืองโสโดม และคนอัมโมนจะเป็นเหมือนเมืองโกโมรา คือเป็นแผ่นดินที่มีต้นเหงือกหนามและบ่อเกลือ และเป็นที่ร้างเปล่าเป็นนิจ ชนชาติของเราที่เหลืออยู่จะปล้นเขา และคนในประชากรของเราที่รอดตายอยู่จะยึดเขาเป็นกรรมสิทธิ์ นี่จะเป็นผลตอบแทนของความจองหองของเขา เพราะเขาด่าและโอ้อวดต่อประชากรของพระเจ้าจอมโยธา พระเจ้าจะทรงเป็นที่เกรงกลัวของเขาทั้งหลาย พระองค์จะทรงกระทำให้พระทั้งหลายของโลกผ่ายผอม และแผ่นดินแห่งประชาชาติทั้งสิ้นจะก้มลงนมัสการพระองค์ต่างตามท้องถิ่นของตน โอคนเอธิโอเปียเอ๋ย เจ้าด้วยเหมือนกัน จะต้องถูกประหารเสียด้วยดาบของเรา แล้วพระองค์จะยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ต่อเมืองทางทิศเหนือ และทำลายอัสซีเรีย และจะกระทำให้เมืองนีนาเวเป็นที่เริดร้าง เป็นที่แห้งแล้งเหมือนถิ่นทุรกันดาร บรรดาฝูงสัตว์จะนอนอยู่ในที่นั้น สัตว์ป่าทั้งสิ้น นกกระทุงและอีกาบ้านจะอาศัยอยู่ที่หัวเสาทั้งหลายของเมืองนั้น นกเค้าแมวจะมาร้องอยู่ที่หน้าต่าง นกกาจะส่งเสียงอยู่ที่ธรณีประตู เพราะฝาเรือนที่ทำด้วยไม้สนสีดาจะตากแดดตากฝน นี่เป็นเมืองที่สนุกสนานที่อยู่อย่างปลอดภัย เป็นเมืองที่คิดในใจของตนว่า ข้านี่แหละ และไม่มีเมืองอื่นใดอีก มันเป็นเมืองเริดร้างเสียจริงๆ เป็นที่อาศัยนอนของสัตว์ป่า ทุกคนที่ผ่านเมืองนี้ไป จะเสยะปากและสั่นกำปั้นของเขา Zephaniah บทที่3บาปของเยรูซาเล็มและการไถ่ วิบัติแก่เมืองนี้ที่เป็นเมืองกบฏและเป็นมลทิน เป็นเมืองที่บีบบังคับเขา เธอไม่ยอมฟังเสียงใดๆและไม่ยอมรับการตีสอนใดๆ เธอไม่วางใจในพระเจ้า และเธอไม่เข้ามาใกล้พระเจ้าของเธอ เจ้านายที่อยู่ในเมืองนี้ก็เหมือนสิงห์ที่คำราม ผู้พิพากษาของเธอก็เหมือนหมาป่ายามเย็นซึ่งไม่ยอมทิ้งอะไรไว้จนรุ่งเช้า ผู้เผยพระวจนะของเธอเป็นคนพาลเป็นคนทรยศ บรรดาปุโรหิตของเธอก็กระทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสาทาน เขาฝ่าฝืนต่อธรรมบัญญัติ พระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่ในเมืองนั้นชอบธรรม พระองค์ไม่ได้ทรงกระทำผิดเลย ทุกเช้า พระองค์สำแดงความยุติธรรมของพระองค์ทุกรุ่งอรุณมิได้ทรงขาดเลย แต่คนอยุติธรรมไม่รู้จักอาย เราได้กำจัดประชาชาติทั้งหลายเสีย สรรประการของเขาพังทลาย เรากระทำให้ถนนในเมืองนั้นร้างเปล่า ไม่มีผู้ใดเดินในนั้น หัวเมืองของเขาถูกทิ้งร้าง ไม่มีคนไม่มีชาวเมืองเหลือ เรากล่าวว่าแท้จริงเมืองนั้นคงจะยำเกรงเรา เธอจะยอมรับการตีสอน เธอคงจะไม่ทิ้งสายตาไปเสียจากบรรดาสิ่งต่างๆที่เรากำชับเธอ แต่เขาทั้งหลายยิ่งกลับร้อนใจ ที่จะทำให้การกระทำของเขาเสื่อมทราม พระเจ้าจึงตรัสว่า เพราะฉะนั้นจงคอยเรา คอยวันที่เราลุกขึ้นเป็นพยาน เพราะการตกลงใจของเรา ก็คือจะรวมประชาชาติให้ราชอาณาจักรชุมนุมกัน เพื่อเทความกริ้วของเราบนเขาทั้งหลาย คือความร้อนแรงแห่งความโกรธของเรา เพราะว่าพิภพทั้งสิ้นถูกเผาผลาญในไฟแห่งความหวงแหนของเรา ในคราวนั้นเราจะเปลี่ยนริมฝีปากของชนชาติทั้งหลายให้เป็นริมฝีปากบริสุทธิ์ เพื่อว่าทุกคนจะร้องทูลออกพระนามพระเจ้า และปรนนิบัติพระองค์เป็นใจเดียวกัน บุคคลที่ทูลขอต่อเรา คือคนของเราที่ถูกกระจัดพลัดพรากไป จะนำเอาเครื่องบูชาของเรามา จากฟากข้างโน้นของแม่น้ำแห่งเอธิโอเปีย ในวันนั้นเจ้าจะไม่ถูกกระทำให้อับอายด้วยการกระทำซึ่งเจ้าได้กบฏต่อเรา เพราะในเวลานั้นเราจะคัดผู้โอ้อวดเห่อเหิมนั้นออกเสียจากท่ามกลางเจ้า เจ้าจึงจะไม่เย่อหยิ่งจองหองในภูเขาบริสุทธิ์ของเราอีกต่อไป เพราะเราจะเหลือแต่คนที่ถ่อมใจและเจียมตัวไว้ในท่ามกลางเจ้า เขาจะแสวงหาที่ลี้ภัยในพระนามแห่งพระเจ้า บรรดาคนที่เหลืออยู่ในอิสราเอลเขาจะไม่กระทำความผิดและไม่กล่าวคำมุสาและในปากของเขานั้นจะหาลิ้นที่หล่อลวงก็ไม่มีเพราะเขาทั้งหลายจะเที่ยวหากินและนอนลงและไม่มีผู้ใดกระทำให้เขากลัวเกรง โอบุตรีแห่งซิโยนเอ๋ย จงร้องเพลงเสียงดัง โออิสราเอลเอ๋ยจงโห่ร้องเถิดจงเปรมปรีและลิงโลดด้วยเต็มใจของเจ้าเถิดนะ บุตรีแห่งเยรูซาเล็ม พระเจ้าทรงล้มเลิกการพิพากษาลงโทษเจ้าแล้ว พระองค์ทรงขับไล่ศัตรูของเจ้าออกไปแล้ว กษัตริย์แห่งอิสราเอลคือพระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเจ้า เจ้าจะไม่กลัวภัยพิบัติอีกต่อไป ในวันนั้นเขาจะพูดกับเยรูซาเล็มว่า โอซิโยนเอ๋ย อย่ากลัวเลย อย่าให้มือของเจ้าอ่อนเพลียไป พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าอยู่ท่ามกลางเจ้า เป็นนักรบผู้ประทานความมีชัย พระองค์ทรงเปรมปรีเพราะเจ้าด้วยความยินดี พระองค์จะทรงรื้อฟื้นเจ้าใหม่ด้วยความรักของพระองค์ พระองค์จะทรงเริงโลดเพราะเจ้าด้วยร้องเพลงเสียงดัง ดังในวันที่มีการเลี้ยง เราจะขจัดภัยพิบัติเสียจากเจ้า เพื่อเจ้าจะไม่ต้องทนต่อการเยาะเย้ยเพราะเรื่องนี้ ดูเถิดในคราวนั้นเราจะทำโทษผู้ที่บีบบังคับเจ้าทุกคนเราจะช่วยคนขาพิการและรวบรวมคนที่กระจัดกระจายไป และเราจะเปลี่ยนความอับอายของเขาให้เป็นความน่าสรรเสริญ และให้เป็นเสียงลือไปในโลก ในคราวนั้นเราจะนำเจ้ากลับเข้ามา คือในคราวที่เรารวบรวมพวกเจ้าเข้าด้วยกัน เราจะกระทำให้เจ้ามีชื่อเสียงและเป็นที่สรรเสริญในท่ามกลางบรรดาชนชาติทั้งหลายของโลก คือเมื่อเราให้เจ้ากลับสู่สภาพเดิมต่อหน้าต่อตาเจ้า พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ